อ่ะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่ผม H HeroBrine นะ ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้ผมขอผ่อนเสียงก่อนเลย เอาแค่นี้แล้วกันนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่า พวกคุณได้ยินเสียงดังไปอะเวลาเล่นไอ้เนี่ย แต่ผมจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะ เอาอะไรดีวะ
The tablet battery is empty. I remember there was a charger in Ben's room.
โอเค ตรงนี้นะคน มันเริ่มตรงนี้ ผมโดน ขอโทษนะทุกคนที่ผมต้องนั่งเงียบ อะไรอะ
Bingo. Let's try to open the door.
โอเค ได้ตัวสะเดาะกุญแจแล้วทุกคน อ้าวโอเค cutscene นะผมขอโทษนะที่ผมต้องนั่งเงียบอะคือผมเห็นว่าหูมันทึ่งตลอดเลย เฮ้ย นี่ไม่ใช่ตัวหมาใช่ไหมทุกคน ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่หมาแน่ๆ
That's just great.
เยี่ยมไปเลย นั่นมันอะไรกันฟะเนี่ย ไม่นะ ปิดไฟก่อนนะปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟ โอเค ตาเสียงแดงน่าจะคือมันนะ เดินมานี่ด้วย ไม่นะ
They're obviously being controlled by someone.
เห็นได้ชัดว่ามันกำลังถูกควบคุมจาก
Seems that someone got access to our network.
อะไรบางอย่างฉันเดาว่าน่าจะมีคนแฮ็กหรือเครือข่าย เดี๋ยวก็โดดไปยัดหน้าอะไรเนี่ย คือตอนเนี้ย ผมไม่รู้มันอยู่ไหนทุกคน อยู่ไหนวะ ผมไม่ได้ยินเสียงมันอยู่แถวเนี้ย ผมค่อนข้างจะไม่กล้าออกไปอ่ะ มันอยู่ตรงไหนวะ ออกไปเลยแล้วกัน ไม่มีเสียงแล้วนะ ถ้าผมแอบอยู่ตรงนี้มันจะเห็นไหม ไฟปิดไฟปิดไฟปิดไฟ เรามองไม่เห็นหรอก มาเข้าไปยืนดูในห้องนั้น ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดมันกลับมาจะเห็นผมไหม ถ้าเกิดเห็นผมว่าห้องนี้น่าจะเซฟแล้ว มันเห็นผมแล้วทุกคน ลาก่อน เพื่อ ไม่นะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะตัดไปต่อในเกมเลยแล้วกันนะทุกคน ตัด แล้วก็กลับมาต่อกันเลยนะ ซึ่งตอนนี้ผมขอเบาเสียงก่อน โอเค ก็มีน้องมาร่วมด้วยนะ โอเค ไปเลย
อย่าให้มันโผล่เหมือนตอนนั้นอีกนะ
โอเคนะครับ ผมก็ มาอยู่ในห้อง ไม่มีนะทุกคน ไม่มีเสียงนะ อะไรเปิดออฟฟิศ ด้วย ได้มาแล้วนะ
มันจะโผล่อีกไหมอ่ะ
มันมา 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 มันมา
ไหนอ่ะพี่
ไม่รู้แต่ที่เสียงมันมา มันเดินมาแล้ว
รู้ได้ไง
นี่ไงเปิดประตูแล้ว
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
มันเดินไปดูไหนวะ
อยู่ข้างหลัง มั้ง
มันเดินมา โอ้โห บ้าเอ้ย เดินปุ๊บพวกเขาหันวับเลย แย่ ตัดไปเจอที่เกม ต่อกันเลยนะ เดี๋ยวผมขอเบาเสียงนิดนึง โอเค เราก็มาต่อกันเลยนะ ซึ่งผมนั่งรอเวลานานมากอะกว่ามันจะได้มาเป็นอย่างเงี้ย อยากรู้เหมือนกัน คือคลิปเนี้ยอาจจะเป็นคลิป อาจจะเป็นการเล่นครั้งสุดท้ายก็ได้ แต่ก่อนหน้านั้น ขอเข้าตู้ก่อนเลย รอแป๊บหนึ่งทุกคน 3 2 1 fast forward ภาพ
โอเค กดเข้ามาดูทำไมล่ะปิดไอ้แกไป อืม มาแล้วโอเค
โอ้โห มาดูถึงนี่เลยอะ พอเสียงเดินมันหายไปผมจะออกไปเลยนะ โอเค ก็กลับไปปกติแล้ว คือเสียงเดินมันกำลังจะไปแหละ ตอนนี้ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ให้เสียงมันหายจริงๆก่อน โอเคโผล่แล้วกันนะ ก็มีสักตู้โลที่เข้าได้ โอเค เราได้ย้ายจุดเซฟ ที่พักมาอยู่นี้ละ จริงๆผมก็อยากเปิดไอ้แท็บเล็ตดูได้นะ ไม่มีเสียงแล้วคน เร็วเร็วเร็วเข้ากันไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียง ไม่นะ อย่า โอเค จากนี้ไปผมจะขอ fast forward ภาพนะทุกคน 3 2 1 ไป
เอ้ยยังไงกันดีเนี่ยจะทำยังไงดี ไอเสียงไม่มี
เฮ้ย ห้องนี้เข้าได้ ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน โอ้โห ไอ้เหี้ยมันอยู่ในห้องนี้เลย หวังว่ามันจะไม่เจอนะ โหไอ้เหี้ยเดินเข้าออกห้องเป็นว่าเล่นเลย นี่มันสำนักงานกู ไม่ใช่บ้านมึง โอ้โห มีตึงด้วยตึง ตึง ตึง คือตามหลักแล้วมันยังไม่ออกจากห้องขวานะ ใช่ มันยังไม่ออกจากห้องขวา ผมได้ยินเสียงจากทางขวาอยู่ โอ้โห ไอ้เฮียเอ๋ยอ่ะกูยอมโดนก็ได้ไอ้บ้า ยืนตรงนี้ ยังไม่ได้ยินเสียงอ่ะ ก็ขอเอาเป็นว่าคลิปนี้คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคน เจอกันครับผม